ก็วันนี้นะคะใบพลูเข้ากองวันแรกเปิดตัวได้แบบเซ็กซี่แล้วก็แรดมากป้าแม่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 ชอบกันไหมคะ แล้วก็ฝากติดตามใบพลูด้วยนะคะใบพลูธพิมพ์สิญามิสแกรนด์พิจิตรค่ะก็วันนี้เข้ากองวันแรกก็จะทำให้เต็มที่ยันวันสุดท้ายเลยนะคะ ทุกคนก็
พูดถึงคอนเสิร์ตคอนเซ็ปต์ที่มาเมื่อสักครู่นี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ลูกคุณหนูนะคะ มาดามใบพลูที่ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ก็เป็นผู้บริหารค่ะ ก็เลยใช้รถคันนี้นะคะทำงานทุกวันนะคะ
ทำการบ้านมาเยอะไหมครับที่จะมาธีมนี้
ใบพลูอันนี้อันนี้อันนี้รถที่บ้านเราเองเลยหรือเปล่าคะหรือยังไง
ใช่ค่ะ รถที่บ้านเองค่ะ
เออ
ใช่
ตำแหน่งมาดามต้องมาวันนี้
ใช
วันนี้ทำการบ้านมาหนักขนาดไหน
่ ทำการบ้านหนักมากทุกคนเพื่อจะพัฒนาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ ให้ทุกคนได้เห็นหนูว่าหนูพัฒนาแค่ไหน จนวันแรกแล้วก็ยันวันสุดท้ายของ final เลยนะคะ ทุกคนก็เตรียมตัวรับชมได้เลยค่ะ
อย่างความพร้อมในการเข้ากองวันนี้เป็นยังไงบ้างครับใบพลู
ก็หนูเตรียมพร้อมทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน แล้วทุกคนก็จะได้เห็นพัฒนาการของหนูอย่างแน่นอนค่ะทุกคน
ทั้งเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมจะเต็มหมดเลย
คือไป เออคือเออใช่
ใช่ทั้งหน้าทั้งผม การเรียนแต่งหน้า performance ทุกอย่าง การพูด หนูก็ทำเต็มที่แล้วทุกคนก็จะได้เห็นแน่ ๆ ค่ะ เตรียมรับชมได้เลยนะคะทุกคน
จริงๆนะวันแรก
การันตีว่าในระหว่างเก็บตัวเราจะไม่มี drop หรือว่าจะแบบว่าให้มีเหมือนตอนเราครั้งเราไปเวียดนามแน่นอน
ไม่มีแล้วค่ะ แม่ๆรอติดตามชมได้เลย จะไม่มี drop ค่ะ ทุกวัน สามสิบ วันจะทำให้เต็มที่ค่ะ
เห็นบอกว่าเตรียมในเรื่องของภาษามาพ่นไฟด้วย
ใช่แล้วทุกคนก็ guys please support me นะคะ I will be here at Swiss Hotel so come you can you guys can come and meet me นะคะ bye ค่ะ
อ่าอ่ะฝากให้ทุกคนแบบว่า
ก
ร่วมเชียร์พิจิตรหน่อย
็ ฝากเชียร์มิสแกรนด์พิจิตรด้วยนะคะ ใบพลูธพิมพ์สิญาเกษมวุฒิรัตน์ค่ะ มิสแกรนด์พิจิตร สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ฝากเชียร์และฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
วันนี้หลายคนชมว่าใบพลูหล่อมาก
เออ
สวยสิ สวย
อีกอีกหนึ่งคำถามมีมีคนบอกว่าลุคใบพลูเข้ากองวันเนี้ยมันซ้ำกับลุคที่เมื่อปีที่แล้ว
โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ
ซ้ำเหรอ ไม่ซ้ำนะ วันนี้มีนายแบบมาตั้งหกคน
เออ
ไม่น่าไม่น่าจะซ้ำนะ
ว่านายแบบ
ใช่ ไม่ซ้ำเพราะมีนายแบบนะคะทุกคนเออ
โอเค โอเค
ใช่ ขอบคุณนะคะ